เกม agar.io ชื่อกูจะชื่อชื่อผมจะชื่อ I am the Fat <laughs> ถ้ามีเสียงหมูหมาก็ไก่ไม่ต้องมาสนใจอ้า I am the Fat กูไปก่อนเขาเลยแฟตจริงๆความเร็ว มามาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง I am the Fat <laughs> สายทีมพี่มึงสิ แต่กูหมดแหละ มันต้องมีคำหยาบบ้างแล้วอ้าว โอ้ย
การ
กูหัวร้อนตั้งแต่ตอนดันแล้วนะ โอ้โห กลัวกูไม่ตายเลยไงครับ เดี๋ยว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 รอให้กูตัวใหญ่ก่อนเถอะ เออ เครื่องกระตุกอีก ไม่น่าเลย <laughs> อืม ตอนนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นเกมหรอกนะ <laughs> ต้องหาเกมตระกูลหัวร้อนเล่น
อย่างเช่น
เราต้อง
Stack นะคะ Stack
แม้ก็ I am the Fat <laughs>
Stack เคยเล่นไหม
อะไรนะ
Stack
ไป
Stack
เสียงผู้หญิงน้องผมเองครับ ไม่ต้องห่วง
เอาพี่การพี่การอ่ะจริง
อาทิตย์มีเสียง
จริง
แบบให้เห็นหน้าจอแบบอัดบันทึกหน้า
ตอนนี้พี่อ่านยัง
อัดแล้วมีเสียงดา
อย่าแฟต
I am the Fat ไม่เก่งภาษาอังกฤษ <laughs> เมื่อกี้จำไม่ได้ไม่มีใครกินบ้าง ระวังเฮ้ยพวกมึงอ่ะ ให้กูใหญ่ก่อนเถอะ เดี๋ยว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 
พี่เกมเล่นเกมเนี่ย พี่เกมบอกว่า
ไทยเว้ยไทย
อะไร อันนี้มันเป็นเกม ออกาเดเจโอ
อากาศดอไดโอ
อาก้า ดอท ไอ โอ
ไอโอไอโอ ไอโอ
ทำไมมันผ่านได้อ่ะ
ก็ผ่านได้พี่พี่ไม่ใช่ตัวใหญ่ไป มันต้องเบสตัวใหญ่เออเอออย่าหนูขอโทษหนูขอโทษ
ออกา
อากา ดอท ไอ โอ
นี่แหละ
อาก้า ดอท ไอ โอ พี่เกมเล่น อาก้า ดอท
ไอไอโอ
ไอโอ แหละ พี่เกมตั้งชื่อว่า รอกูใหญ่ก่อน
โอ้ย ต้องหาทีมมาจริง
เชียเอ้ย
ของหนูตั้งว่าอะไรวะ คนตีแน่คนตีแน่
ของเขาไม่ตั้ง
เราคือ The Fat <laughs> ไม่เรียกว่า เอาเอาอะไรดีวะ ขี้ อยาก กิน ขี้ เออ นี่แหละ ชื่อสิริมงคล
ยี่สิบเก้าแต้มเดี๋ยวจะติดสามสิบ
แกไม่เอาไม่ว่าละ โอ้โหอากา
กี่นาทีแล้วเนี่ย
สามมันไม่จำกัดเวลาเสื่อม
โอ้ย
เราจะไม่หลงกล รอเรือต้องต้องเน้นรอเรือด้วย
เราจะไม่หลงกล
อย่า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 แม้อย่าอย่าอย่า
พี่การอย่าพูดดิ
อย่ามาหลอกไอเอ้ย I am the fat อยากกินขี้เคยไหม
โอ้ย
โอ้โหหมีแบ
อีกแค่เก้าแต้มเองนะ
ผมนี่รักหมีเลย แก้มหัวร้อนทำไมแก้ม I am the fat <laughs> สายทีมกูเกลียดคนชื่อทีม เอาเอาอย่า I am ไม่อยากเข้านั่นแหละ เราก็หากินจุด กินจุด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 
อ๋อ
กินจุดกินจุด กินจุดกินจุด
ไอ้เชี่ย
กินจุด กินจุดกินจุด I am the fat
สองแต้ม พี่การ ตัวเล็กพ่อมึงอะ
เราจะมาแสนยางามงาม
อย่าปัญญาอ่อนพี่การ
งาม
ตายซะ จัมโบ้เขียนว่าจัมโบ้ สัตว์เอ้ย
งาม
อีกอีกแต้มเดียวนะพี่การนะโอ้ย
ทำไม อืม
น่ะ สี่แต้มเอง
งามงาม I am the fat ฉันคือ งาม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  มาเป็นมอเตอร์ไซค์เลย
การ
ไอไอ ขอขอขอเขาขอโอ้เขาเขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้ว อยากกินขี้
ตั้งชื่อว่าอะไร
อยากกินเขาได้ไหม
พี่การอย่าปัญญาอ่อนได้ไหม
โอ้แก้มแก้มเคยหัวร้อนไหมเฮ้ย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 
เนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยไม่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเอาไหมเพื่อนเอาไหมเพื่อน ไทยเพื่อนไทยไทยเออไทยไทยไทย
อีอาอีอารู้สึกกับสตีนอะ
เรา เอ้ย มึงไม่เอากูกินนะ งามงามน่าน น่าน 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 งาม
อืม
งามงามงาม
สองอืม
งาม งามงาม เมื่อกี้เกือบอืมเป็นไปได้ที่ปาฏิหาริย์ขึ้น เราจงโชคดี ไม่มีอะไรเสียใจ
รอบที่สิบสี่ไอ้เหี้ย
โอ
รอบนี้รอบ้ที่สิบห้าเนี่ย
ย เริ่มจะหัวร้อนแล้วอีเซต
โอ้ย
ขอโทษที่มีคำหยาบคาย ตึงตึงอย่าอย่าอย่ากินผมอย่ากินผม อืม Agar.io ถึงตัวจะเป็นเด็ก แต่ขี้นั่นมันใหญ่ <laughs> เดี๋ยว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 ทำไมแถวนี้มันเถื่อน ไม่เถื่อนอยู่ไม่ได้
พี่กัน
เอิญไม่เล่นเกมหัวร้อนแล้วเหรอ โอ้ยเย็ด <laughs> อยากกิน อยากกินเขาบ้าง
โอ้ยอ่ะ
<laughs>
ถึงนมเราจะกระดาน แต่การใช้งานอเมซิ่งนะครับ
งาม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 ยังงาม งาม
แต่โดนแม่รัก
งามงามงาม งาม
แต่โทรไปบอกว่าลูกสะใภ้แม่นะครับ
งาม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  งาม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 
มึงมึงโทรศัพท์มึงมีตังค์นะ มีดิมีเยอะด้วย
ทำไมบ้านคุณทีถึงรก
ก็เพราะว่าข้าชอบหรือ
อั๊วชอบลื้อ
เออเพราะว่าอัวชอบหรือ มึงมีกูได้แล้ว
เขาขอกินหน่อย เขาขอกินหน่อยนั่นแหละ
แล้วก็อะไร พี่เกม
งามงาม
เล่นมุกนี้กับพี่
อะไรนะ
เล่นมุกนี้กับพี่
ฮะ
เล่นมุกนี้กับพี่นะ
เขาขอกินหน่อย เขาขอโทษ
ปิดเสียงก่อน
ไม่โวย
เอาเงินห้าบาทเอาเงินมาให้ข้าสักทีห้าบาท
เดี๋ยวสิ อะไรเนี่ยไม่ ไม่เพิ่ม
เอาไปทำไม
ตอนนี้เสร็จเลิกเลย
ก็เพราะ
<laughs> เลิกเล่นเลย
ข้ารักเองไง
เอาเงินมาให้ข้าห้าบาท
จะโดยดี
ก็โดยดี
พี่งานก็ต้องตอบว่าเอาไปทำไมก็บอกว่า เอ๊ะค่าอะไรพี่ก็ต้องบอกก็ข้ารักเองไง
งาม ตานี้เลิกเล่นเลย เริ่มหัวร้อนแล้ว เราต้องไปหาน้ำแข็งแล้ว
กูหัวร้อนกูเลิกเล่นแล้วกัน
เอาแมวไปส่งบ้าน
เราจะหาเกมหัวร้อนมาใหม่นะคะ เมมยังไม่ได้เลยสัตว์ เรามีสองชนะ
ตายกูแสบหู ให้กูซะโดยดีห้าบาท
ทำไม กูเสีย กูเสีย กูไม่เสียเกม
กูก็บอกว่าค่าอะไรสิ
แค่นี้ก็ขอบายบาย หัวร้อนแล้ว เลิกแล้ว พอพอพอ
เอาเงินมาให้ เดี๋ยว